สวัสดีครับสวัสดีครับผมตีทันเดอร์ครับวันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันกับเจ้า KAWASAKI Z900RS ครับรถคันนี้จดทะเบียนปี 2019 เลขไมล์ 9,000 กิโลเมตรแท้มาพร้อมกับของแต่งจัดเต็มครับจะแต่งอะไรบ้างสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหม มาชมมาเลยครับเลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมานะฮะ 9,147 กิโลเมตรแท้เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันครับสามารถขอจากเซลล์ฝ่ายขายได้เลย มาครับกรอบเรือนไมล์สวยครับทั้งสองฝั่งนะครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้างนะฮะ แล้วก็นี่ครับหน้าจอเรือนไมล์ไม่มีรอยขีดข่วนนะครับสติ๊กเกอร์กันรอยเดิมมีมาให้อยู่นะครับยังไม่เคยลอกออกฟังก์ชันการใช้งานครับสามารถใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันไฟติดครบทุกดวงนะฮะ มาครับหัวโช้คสวยนี่ครับไม่มีรอยขันรอย service เลยเห็นไหมเห็นไหมนี่แผงครอบบนเดิมสวยครับไม่มีรอยขีดข่วนตุ๊กตาแฮนด์เดิมครับไม่มีรอยคันนี้กุญแจชิปครบ2ดอกนะฮะมาครับ ประกับไฟฟ้าเดิมสวยครับตัวอักษรต่างๆไม่มีเลือนลางนะครับปลอกแฮนด์เดิมนะครับสภาพยางเต็มครับยังนิ่มอยู่นะตุ้มไปแฮนด์เดิมมือคลัตช์รวมถึงมือเบรกเป็นของเดิมครับเป็นแบบก้านเหรียญปรับระดับได้ไม่คดไม่งอนะฮะนี่ครับกระปุกน้ำมันเบรกนะครับต้องบอกว่าสวยใสครับไม่มีแตกร้าวนะครับไม่มีรั่วซึมประกับคันเร่งตัวอักษรต่างๆไม่มีเลือนลางแน่นอนครับมาครับชุดสีถังเดิมเป็นสีเขียวสีเขียวด้านนะครับสีเขียวด้านเดิมแทบต้องบอกว่าแทบไม่มีรอยขนแมวไม่มีบุบรักยิ้มสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบฝาถังสวยครับไม่มีรอยนะฮะเบาะนั่งเป็นหนังเดิมครับไม่มีขาดไม่มีรูครับคันนี้มาพร้อมกับกล่องด้านหลังแต่งจากแชสรุ่น S40 นะครับพร้อมกับ rack ขายึดแบบตรงรุ่นเลยนะครับชิวหน้าแต่งนะครับนี่ฮะมาพร้อมกับนี่ฮะกันโคลงนะฮะขายึดแบบสแตนเลสแข็งแรงมากๆนี่ฮะแน่นจริงๆตัวถ้วยไม้นะครับให้ดูเลยว่าไม่มีบุบกระแทกแตกร้าว นะครับโคมไฟหน้าครับเป็นแบบ Full LED นะครับสวยใสเหมือนใหม่แน่นอนนะครับกระบอกโช้คคู่หน้าต้องบอกเลยว่าไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้างเลยบังโคลนหน้าเดิมครับไม่มีแตกร้าวนะฮะยางหน้าหลังครับยังคงเป็นยางเดิมติดรถมาจากศูนย์ครับนี่คือ 9,000 กิโลเมตรแท้แน่นอนครับขอบล้อด้านหน้าเป็นสีเดิมครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะฮะจานเบรกด้านหน้ามาดูครับ 9,000 กิโลนี่ครับเป็นแค่รอยจริงๆนะครับไม่เป็นร่องเลยนะครับการล้มแต่งด้านหน้าไม่มีรอยนะฮะ กระบอกโช้คสวยครับไม่มีรอยหินนะครับรอยล้มรอยสไลด์ถึงคาลิปเปอร์ด้านหน้าด้วยคันนี้มาพร้อมอากาศหม้อน้ำด้านหน้าแต่ง คอท่อด้านหน้าสวยครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างนะฮะคันนี้มาพร้อมอกล่างแต่งเช่นเดียวกันนะครับสีเดียวตัวรถเลยฝาวาล์วสวยครับคันนี้ไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมและคราบกาวคลิปเครื่องเต็มสวยครับแข้งเครื่องฝั่งขวาไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะนะฮะเฟรมเดิมสวยครับนี่ฮะไม่มีรอย คันนี้ครับมาพร้อมกับโช้คหลังแต่งจากโอลินนะครับเป็นรุ่นไม่ต้องบอกว่าเป็นตัวท็อปสุดนะครับมาพร้อมกับ sub tank แยกสามารถปรับ rebound ได้นะฮะมาครับ พักซ้ายฝั่งขวายางเต็มครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเบรกหลังไม่คดไม่งอคันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงท่อคันนี้กัน สตาร์ทติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่งเป็นไง นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว โอ้โห รอบเครื่องยนต์นิ่งครับอัตราเร่งดี นี่ครับไม่มีสะดุดแน่นอนสวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานครับจานเบรกด้านหลังต้องบอกว่าเป็นแค่รอยจริงๆครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับขอบล้อหลังครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับยางหลังเดิมติดรถจากศูนย์นี่คือ 9,000 กิโลเมตรแท้แน่นอนคันนี้ครับมาจากจังหวัดน่านศูนย์ตรงครับไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนมาครับฝั่งซ้าย โซ่สเตอร์ครับเดิมๆติดรถมาจากศูนย์ครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบทุกตำแหน่งนะฮะพักเท้าฝั่งซ้ายครับยางเต็มเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเกียร์ไม่คดไม่งอนะครับมาครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายสีเดิมสวยครับไม่มีรอยล้มแปะแตกร้าวหรือเก็บงานเฟรมเดิมสวยครับมาได้ดูนี่ฮอนนะครับสติ๊กเกอร์เฟรมอยู่ครบทุกตำแหน่งแน่นอนฝาวาล์วสวยครับไม่มีรั่วซึมนะครับกาวที่สำคัญคันนี้มาพร้อมกับกันสะบัดจาก HyperPro RSC นะครับมาครับหน้าเครื่องฝั่งซ้ายมาดูกันหน่อย นี่ครับแห้งๆใสๆครับตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีนะฮะนี่ครับกระบอกโช้คด้านหน้าไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์ถึงกันล้มด้านหน้าด้วยจานเบรกด้านหน้าก็ต้องบอกว่าเป็นแค่รอยจริงๆครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ด้วยเอาละครับ คันนี้เราเปิดราคาไว้นะฮะอยู่ที่ 299,000 บาทเท่านั้นดาวเริ่มต้นเพียง 49,000 บาทนะฮะฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศฟรีของเหลวใหม่ทั้งคันก่อนส่งมอบฟรีค่าโอนเงินสดลดได้อีกเอาไปเลยครับของแต่งจัดเต็มแบบนี้ทั้งโช้คหลังนะครับกันสะบัดด้านหน้า มีชิวหน้ามีกล่องหลังของแต่งจัดเต็มจริงๆคันนี้ราคาสุดคุ้มไม่ถึง 300,000 ครับถ้าคุณหาอยู่รีบเลยครับ Thundersuperbike นนทบุรีแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ